น้องคะ คิดเงินเลยค่ะ
ครับ มีสมาชิกไหมครับ
มีค่ะ ไอ้บอกเบอร์น้องไปเลยแหละ เบอร์น้องเป็นสมาชิกที่นี่อะ
ลืม อ๋อ อ้ายลืมโทรศัพท์ไว้ตี้โต๊ะ 084 4745
ขออีกรอบได้ไหมครับ
เฮ้ย เค้กนั่นน่ากินอ่ะ ไหนดูได้เหรอ อ๋อ 084 4745
ใช่ค่ะ เบอร์นั้นเลย
โอเคครับ เรียบร้อยครับ
หันก่อ เบอร์น้องอ้ายจ๋ำแม่น อ้ายบ่มีลืม อยู่ในหัวอ้ายหมด กูบ่รอดแล้วกู
หึ
อ๋อ บ่มีหยัง อ้ายว่าเค้กนั่นมันน่ากินดี เฮาซื้อแหมก้อนบ่
ได้เลย